โอกาสของคนดนตรีมาถึงแล้วล่ะค่ะ เมื่อล่าสุดนะคะ คิง เพาเวอร์ ไทย เพาเวอร์ พลังคนไทย ตอกย้ำความเชื่อมั่นในพลังของคนไทยด้านดนตรี จับมือกับวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัย mahidol จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวนะคะ THE POWER BAND เวทีการประกวดวงดนตรีสากลสมัยนิยมผสมเครื่องเป่าประจำปี 2564 เพื่อเฟ้นหาวงดนตรีหน้าใหม่ไฟแรงที่มีคุณภาพนะคะมาประชันความสามารถสุดเข้มข้นชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศแล้วก็เงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 680,000 บาท ไปเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมานำโดยนายอภิเชษฐ์ ศรีวัฒนประภานะคะผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการกลุ่มบริษัท คิง เพาเวอร์ พร้อมด้วยศิลปินแถวหน้าของวงการอย่างหนุ่มปั๊บโปเตโต้วง ETC แล้วก็เป้แซกนะคะเข้าร่วมงานและร่วมจุดประกายความฝันบนเส้นทางสายดนตรีพร้อมแสดงมินิคอนเสิร์ตณลานเซมิเอาท์ดอร์ชั้น G3 ย่านมิตรทาวน์ภายในงานนี้ด้วย
ก็ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับ เยาวชนด้วยและที่สำคัญคือไม่ใช่แค่เยาวชนก็ทุกวัยที่มีโอกาสที่จะได้ประกวดดนตรีนะครับ ส่วนใหญ่ ผู้ใหญ่เนี่ยก็จะหาเวทีประกวดยาก และเป็นเวทีที่ มีคุณภาพด้วย เป็นเวทีที่มีศักยภาพเทียบเท่ากับระดับโลกด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับพี่น้องนักดนตรีเหมือนกัน ก็เป็นโอกาสหนึ่งอะครับที่ผมคิดว่าเพื่อนๆพี่ๆนักดนตรีต้องกลับไปฝึกซ้อมแล้ว เพราะว่า โลกเราทุกวันนี้ผมว่า คนเก่งเต็มไปหมดเลย ทีเนี้ยโอกาสมาถึงแล้วก็ รีบๆเร่งๆรีบทำดีกว่าครับ ใครมีแรงมีศักยภาพอะไร ให้รีบๆอัดคลิปตัวเองแล้วก็รีบเก็บเอาไว้ เตรียมตัวส่งได้เลยครับ ประสบการณ์เหรอ สำคัญนะครับ เพราะว่า จริง ๆ แล้วทุกๆก้าวหรือก้าวแรกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ว่ามันจะต้องแบบราบรื่นขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป ทริคเล็ก ๆ ของผมคือ ซ้อมจนเบื่อครับ ซ้อมดนตรีด้วยกันจนเบื่อ จนรู้สึก เหมือน ไม่ต้องใช้ความคิดในการเล่นแล้วอะครับเวลาเล่นดนตรีเนี่ยมันต้องมีเรื่องของกล้ามเนื้อ เรื่องของสมอง เรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเสียงด้วย คือซ้อมจนเรารู้สึกว่า เราเบื่อแล้วอะอยากหยิบ ดนตรีอยากหยิบเครื่องดนตรีอะไรขึ้นมาเล่นก็มันก็เป็นแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยทำให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราขึ้นไปแสดงหรือขึ้นไปโชว์หรือลงประกวดเนี่ย ผมว่ามันจะยิ่งสามารถใส่ความรู้สึกเข้าไปเพิ่มได้อีก ซึ่งนั่นเป็นสิ่งสำคัญของการเล่นดนตรีเลยครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถสมัครเข้าร่วมแข่งขันในงาน THE POWER Band ได้แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย ผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์นะคะ www.music.mahidol.ac.th ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2564 หรือจะสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02800 02525 ต่อ 3109 และก็ที่ Facebook Fanpage นะคะ Thailand International Wind Symphony Competition ได้เลยนะคะ